Starting ไป
นี่ค่ะร้านชอบมาก
ยังไม่ได้
ขอละ 40 39 บาทร้านจัดมาเลย2
ห่อ37 ห่อ
6 7ห่อ
ใช่
นะ
ใช่2 4 6 7
ใช่
คว้ามาแค่นี้ โกกิเหรอในตู้ยังเหลือ
สวัสดีนะครับตอนนี้ที่บิ๊กซีกำลังมาซื้อของเข้าบ้าน
ไม่ได้ใช้ของเก่ายัง
นะจ๊ะ เฮ้เฮ้ได้ยินไหมทำไมเหมือนไม่ดัง แล้ว
โน่นดูสองคนมีความสุขกันมาก
อะไรอ่ะ
โกกิ
โกกิ
ไอเนี่ย
มันคืออะไร
เด็กกินข้าวต้มเลย
อากาศดองเหรอ
อันนี้กินนี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะกินเมนูอะไร อันนี้เป็นมุมโปรดเลยนะต้องมาซื้อตรงนี้ก่อน
ลองมาใส่ไม่ดีเลย
นี่จะซื้อมาที่บ้านยังเหลือเยอะแยะเลย
เฮ้ย นี่
ฟ้า
เออ
นี่มะนาว
<laughs> บูม เธอ เธอแชร์สตรีมมิ่งสิ ไปในช่องของเบสอะมันกำลัง stream อยู่
Steam แปลว่าอะไร
ก็แบบไลฟ์ไม่รู้ไปเข้าใจถูกปะวะ เงี้ยวเงี้ยว
โอ้ยฉันต้องถูกสลัดสลัดสลัดใจหายใจหายไม่ทันได้ถูก
ไม่เธอต้องเข้าไปใน YouTube ช่องเบสอะ ต้องเข้าไปใน YouTube
อ๋อแกไลฟ์ใน YouTube เหรอ
ใช่แล้ว YouTube
ชื่อว่าอะไร
ช่องเบสอะ
ชื่ออะไร
เขียนว่าพ่อมาเที่ยวได้มันจะได้คล่อง
เบสทีวี
เย่
ซื้ออะไรตั้นเนี่ย
เอาไงต่อ
อ่ะมันไม่มีไอ้นี่เหรอไม่มีกำลังไลฟ์เหรอ
ไม่มี
รู้ที่ว่าชาจีนที่บ้านเราใช่ไหม
เธอติดตามยังอ่ะ
บอกไหนวะ
ติดตามแล้ว
หรอก็ไม่เป็นไร มันคงอัดไว้ก่อนมามันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเพราะจะเอาชาที่บ้านเพียบเลยไง
573ลุงช้าก็ให้ป้ามา
หรอ
พ่อคนที่สองซื้อให้
ชีวิตพ่อกี่คนวะพ่อ
อะไรข้าวโอ๊ต
พ่อใบชาที่มีชาเฟ่ตัว
อ๋อ
ได้นาน
พ่อและแม่
เป็นสิ
มีคุณตา
ดูพุงพ่อเลย
กำลังดูตอนนี้สมาชิกหายไปหนึ่ง
เหมือนคนท้องเลยเฮ้ยอ่ะเนี่ยเครื่องชงกาแฟเนี่ย
ไม่มีใครสนใจ
เนี่ยแบบที่พ่อ แบบที่เซ็นทรัลแลนด์
นี่ นี่เลยค่ะ
อะไร
ที่แม่ซื้อเขาบอกเอาไปกินเลยโ
คอน
อยู่ตรงบันไดเลื่อน
เนี่ยข้าวโพด
โอ้โหกล่องใหญ่เลย
มันนิดเดียวมันไม่เยอะหรอก
นี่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 
เหมือนกัน
ก็กล่องแค่นี้ก็พอ
โหกล่องเนี่ยเท่าหมดกินมีอยู่แค่นี้เอง
แล้วใครอยากกินน่ะ
แต่ก็กินเล่นได้
เนี่ยอย่างนี้เนี่ย
ใหญ่จริงๆถุงมันครึ่งเดียวเองเนาะ
อืม เอาไม่เอาเอาไม่เอา เอาไง
เอาก็ได้
ไปต่อ
กอดไว้เลย เอา
จะซื้อกินเดียวอ่ะ
แม่ไม่ทางได้กินคนเดียวหรอกเพราะว่าแม่กินแค่ครั้งเดียว
ก็ใช่อะแหละ
อืม พ่อไปไหนอ่ะ ไปหมดเลยอะ หายไปแล้ว พ่อหายไปไหนวะ
ไม่มี
นี่เข้ามาคนเดียว
อืม ก่อนมึง
อย่างเงี้ยเสร็จโจรหมด
อยู่แถบนู้นน่ะ
แตกง่ายแก้วนี้
โบม มาเราก็ต้องซื้อของก่อนไหมล่ะ เอาอี
ไม่มีเหรอ
เฮ้ยบ้าไม่มี
มันมีนี่
นี่มันนมเด็กว่าเอาตัวนมเด็ก
นู่นน่ะอยู่แถวแถบนี้
มาให้ดูเล่นๆ
นู่นน่ะ